สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่อง อ๊าก เกมเมอร์ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับพบกันวันนี้วันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคม 2567 ครับบ่าย 3 โมงโดยประมาณนะครับวันนี้พูดคุยกันในประเด็นใครมีสิทธิ์ลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ปี 2568 ครับ ประเด็นนี้นะครับ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองว่า ในการลงทะเบียนรอบใหม่ โครงการลงทะเบียนรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือที่ชาวบ้านทั่วไปเรียกกันว่าลงทะเบียนบัตรคนจนใหม่นั่นแหละครับ จะมีการ ลงทะเบียนใหม่2 ปีต่อครั้งหรือว่าทบทวนสิทธิ์2 ปีต่อครั้งนะครับ คนที่จะลงทะเบียนใหม่ก็ลงด้วยกันทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น คนที่ขณะนี้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนอยู่ก็ต้องลงใหม่ ส่วนคนที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์เลยก็ต้องลงใหม่เช่นเดียวกันนะครับ ล่าสุดนะครับนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า เกณฑ์ที่ใช้ในการ คัดกรองว่าใครลงทะเบียนไปแล้วได้รับสิทธิ์ ใครลงทะเบียนไปแล้วไม่ได้รับสิทธิ์นั้น ปรากฏว่าพบข้อมูลว่า คนจนจริงๆกลับไม่ได้รับสิทธิ์ ส่วนคนจนไม่จริงได้รับสิทธิ์ก็มีจำนวนเยอะอยู่ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าจะได้มีการประชุม คณะกรรมการ สวัสดิการฐานรากเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งคณะกรรมการชุดนี้เป็นคณะกรรมการเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐนี่แหละครับจะมีการประชุมกันและรื้อเกณฑ์ใหม่ นะครับจะตั้งกฎตั้งเกณฑ์ใหม่ในการ ใช้คัดกรองบุคคลที่จะลงทะเบียนในปี 2568 เมื่อลงทะเบียนแล้วใครสมควรจะได้รับสิทธิ์ใครสมควรไม่ได้รับสิทธิ์ก็จะได้มีการประชุมพิจารณาเกณฑ์กันใหม่นะครับก็จะมีการ แจ้งเกณฑ์ออกมาไวๆนี้หลังจากมีการประชุมคณะกรรมการเศรษฐกิจ และสังคมฐานรากนะครับของคณะกรรมการเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐนี่แหละครับ ทีนี้เบื้องต้นนะครับก็มีท่านผู้ชมทางบ้านสนใจว่า ในการที่จะลงทะเบียนใหม่ปี 2568 นี้ใครบ้างมีสิทธิ์ลงทะเบียน คำตอบครับ ประชาชนคนไทยทุกคนนะครับที่มีสัญชาติไทยเป็นคนไทยมีบัตรประจำตัวประชาชนและก็ อายุ 18 ปีขึ้นไปทุกคนมีสิทธิ์ลงหมดครับมีสิทธิ์ลงได้หมด แต่ในการมีสิทธิ์ลงนั้นอันนั้นเขาเรียกว่ามีสิทธิ์ลงทะเบียน นะครับ คือ 18 ปีขึ้นไปเป็นคนสัญชาติไทยนี่ มีสิทธิ์ลงได้ทั้งนั้น แต่ว่าลงแล้วจะได้รับสิทธิ์หรือเปล่าอันนั้นก็จะต้องเป็นไปตาม เกณฑ์ที่เขาจะมีการประชุมพิจารณากันซึ่งจะมีการรื้อเกณฑ์ใหม่ตามที่นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์บอกไว้กับผู้สื่อข่าวนะครับก็รอติดตามข่าวกันต่อไปว่าการประชุมหรือเกณฑ์ใหม่นี้จะเป็นอย่างไรเกณฑ์ที่ประกาศออกมาใหม่นี่จะมีอะไรบ้างที่แตกต่างไปจากเกณฑ์ของ การลงทะเบียนปี 2565 ที่ผ่านมานะครับ 18 ปีขึ้นไปลงได้หมดทุกคนนะครับ ทั้งคนเก่าที่เคยได้รับสิทธิ์อยู่แล้ว และคนที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์เลยอยากได้สิทธิ์ใคร 18 ปีนี่แหละมีสิทธิ์ลงทะเบียนได้ทุกคนเลย แต่ลงแล้วจะได้รับสิทธิ์หรือเปล่าก็จะต้องเป็นไปตามเกณฑ์ที่เขาใช้คัดกรองกันต่อไปนะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เปิดเผยว่า จะเปิดให้ลงทะเบียนช่วงต้นปีใหม่ คำว่าต้นปีใหม่ก็น่าจะเป็น มกราคม 2568 เริ่มลงทะเบียนนะครับ จากนั้นลงทะเบียนเสร็จ ปิดรับการลงทะเบียนก็จะมีการประกาศผลการลงทะเบียนพอประกาศผลการลงทะเบียนผู้ได้รับสิทธิ์ก็จะต้องประกาศให้ไปยืนยันตัวตนเหมือนรอบของปี 65 ที่ผ่านมาพอยืนยันตัวตนเพื่อใช้สิทธิ์แล้ว คาดว่า 1 เมษายน 2568 เป็นต้นไป เริ่มใช้สิทธิ์ ใหม่นะครับ พอเริ่มใช้สิทธิ์ใหม่คนที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจน ปัจจุบันนี้ ก็จะสิ้นสุดการใช้สิทธิ์เก่าลง โดยปริยาย ทั้งหมดก็คือการพูดคุยเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับบัตรคนจนวันนี้ ช่อง อ๊าก เกมเมอร์ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่ดูฟังคลิปทางช่องเรามาตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ